สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาพบกับเบสอีกแล้วนะคะซึ่งคลิปนี้ค่ะเบสก็จะมารีวิว Decorus ของ Plus Stationery นะคะซึ่งตัวนี้เนี่ยก็จะเป็นคอลเลกชันของอ่านว่าอะไร Mizutama หรือ Mizutama ไม่แน่ใจนะคะอ่านผิดขออภัยด้วยค่ะตัวนี้เนี่ยออกมาสักพักแล้วนะเป็นตัว Petit Decorush ก็จะเป็นอันเล็กๆนะคะจิ๋วๆแบบนี้นั่นเองน่ารักน่ารักซึ่งเบสเนี่ยได้ทำการเช็คในเว็บนะคะไม่แน่ใจความถูกต้องเท่าไหร่แต่ว่าก็ลองเช็คดูรู้สึกว่าจะมีทั้งสิ้น14ลายออกมาด้วยกันนะคะแต่ว่าในมือเบสเนี่ยมีทั้งสิ้น10ลายด้วยกันเย่ก็จะเป็นยังไงเดี๋ยวเบสจะมารีวิวให้ดูกันนะคะดีไซน์ของคอลเลกชันนี้แตกต่างกับตัว Decorus อันอื่นๆนะคะอย่างเช่นเดี๋ยวเบสยกตัวอย่างให้ดู อย่างเช่นตัวนี้นะคะ Y เป็น Y Decorus นะก็คือมันจะเป็นใสๆเห็นป่ะแล้วก็ตัวนี้เนี่ย มันจะเหมือนกับติดสติกเกอร์ปิดทับเอาไว้นะคะแต่ถ้าสมมติเป็นตัวนี้เนี่ย Mizutama ตัวนี้เนี่ยมันก็จะเป็นทึบครึ่งใสครึ่งนะคะซึ่งเราจะมองเห็นข้างในเพียงแค่ครึ่งเดียวเท่านั้นแต่เบสว่าความน่ารักเนี่ยเขาก็น่ารักไม่แพ้กันเลยนะคะตัวนี้นะคะราคาเนี่ย มาแรงมากๆเลยปกติแล้วนะคะถ้าเป็นตัว Petit Decorus ปกติจะอยู่ที่ประมาณ65 บาทใช่ปะแล้วก็ Y Decorus เนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ80 บาทแต่ตัวนี้นะคะถ้าเป็น original classic เนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ100 บาทเต็มที่เนาะ95ถึง100 บาทแต่ตัวนี้นะคะราคาอยู่ที่120 บาทคือราคาโหดมากๆเลยต่อ1อันแต่เบสว่าลายเขาน่ารักมากๆเลยอะเหมาะสำหรับคนที่ชอบทำ planner อะไรพวกนี้นะคะหรือว่าจะสรุปสอบตัวนี้ work มากๆเลยซึ่งเดี๋ยวเราไปดูกันทีละลายละกันนะคะ10ลายในมือเบสมีอะไรบ้างขออนุญาตไล่สีได้ไหมไม่ต้องไล่ก็ได้เอาตัวนี้ก่อนละกัน เริ่มจากตัวแรกเลยนะคะจะเป็นตัวสีออกเหลืองๆนะเหลืองๆครีมๆนะคะ เป็นลายตัวกระต่ายแกะเกาะแก้วกาแฟนะเบสขออนุญาตลากนะคะ1อัน3ลายละกันนะคะ1 2 3ชึบ นี่อันแรกจะเป็นเหมือนกับเม็ดกาแฟนะคะ อันที่2เป็นน้องหมีอยู่ในแก้วน่ารักมากๆเลยและตัวที่3ค่ะเป็นรูปเค้กแล้วก็มีส้อมอุ้ยน่ารักมากอันนี้คือตัวแรกนะคะ ลายที่2อ่ะยังอยู่ในความเป็นอาหารอยู่จะเป็นเจ้าหมีนะคะหมีถือช้อนส้อม1 2 3ชึบอุ้ยลายแรกน่ารักมากเป็นเหมือนกับข้าวแกงกะหรี่ห่อไข่อ่ะใช่ปะมีแกงกะหรี่แล้วก็มีไข่นะคะอุ้ยเหมาะกับไปทำพวก bullet journal อะค่ะหรือว่า เขียนไดอารี่อะไรพวกนี้มากๆเลยนะตัวที่2ค่ะเป็นพิซซ่านะและตัวที่3เป็น เป็นเจ้าหมีหรือเจ้าอะไรสักอย่างเนี่ยกำลังไม่มันเป็นหมีหรือตัวอะไรไม่รู้เนี่ยมันถือช้อนส้อมเตรียมจะกินอาหารแล้วทุกคนน่ารักมากตัวนี้ โอ้โหเหมาะกับการไปทำแบบบล็อกอาหารมากๆเลยนะคะต่อไปก็ยังอยู่ในโซนของอาหารอยู่ดีนะจะเป็นตัวแบบสีชมพูอ่อนเป็นฮอทดอกนะคะเดี๋ยวเราไปลากกันเลยตัวนี้ไม่เคยใช้เลยนะอันแรกสุดเลยเป็นลายชริป โอ้ยแซนด์วิชดูสิ อะไรจะน่ารักละเอียดอ่อนขนาดนี้แซนด์วิช2อันเอาแซนด์วิช3อัน <laughs> ออกมาเป็นแซนด์วิช3อันแต่ว่าคนละไส้นะคะอันแรกเนี่ยเหมือนจะเป็นไส้ผักอันที่2เหมือนเป็นไส้เหลืองๆอะไรไม่รู้ไข่ป่ะอันที่3เป็นไส้ผลไม้เนาะมีกีวีมีอะไรสักอย่างนะคะน่ารักมากอ่ะอันนี้โอ้ยมุ้งมิ้ง ต่อไปนะคะเอาตัวนี้กันบ้างเป็นคล้ายๆกับสายไหมแล้วก็มีเจ้าหมีเกาะอยู่นะคะเป็นสีออกฟ้าๆเนาะ ขีดตรงนี้ละกันลายแรกชรึบนะเป็นไอศครีมดิไม่ใช่สายไหมไอติมสีฟ้านะคะ ไอติมอันนี้เหมือนช็อกโกแลตชิพนะและอันสุดท้ายนะคะอันที่3ไอติมชาเขียวเหมาะกับการไปทำบล็อกเกี่ยวกับไอศครีมมากๆเลยต่อไปเป็นตัวนี้นะคะนี่เป็นอาหารทุกอันเลยหรือเปล่าเนี่ย ตัวนี้เป็นเหมือนกับเลมอนแล้วก็มีเจ้าหมีเกาะอยู่นะเดี๋ยวเรามาลองลากดูกันนะคะเป็นสีเขียวลายแรกชื่อเป็นตัวเลมอนสี เขียวแล้วก็มีนกเกาะอยู่นะคะลายที่2ชึบออกมาเป็นผล อะไรสักอย่างนะผลส้มปะคะแล้วก็จะมีโอ้โหนี่ตัวอะไรเนี่ยตัวนิดนึงกระต่ายหรือเปล่ามองไม่ชัดนะคะ ตัวที่3เป็นหมีเกาะแอปเปิลนะเฮ้ยน่ารักมากคือคอนี้เนี่ยก็จะเป็นเหมือนกับเป็นผลไม้และมีสัตว์เกาะอยู่ข้างบนนะสีเขียวน่ารักมากค่ะไม่มีอะไรจะพูดนอกจากคำว่าน่ารักแล้วนะตอนนี้นะต่อไปเป็นตัวนี้กันบ้างค่ะสีเขียวว้าว อันนี้เนี่ยการลากของเขาเนี่ยจะไม่ได้ลากเป็นตัวถ้าเบสจำไม่ผิดเขาจะลากปื๊ดไปเลยนะคะเดี๋ยวเรามาลองดูนะปื๊ด3ลายปื๊ดชึบนี่1ตัวปื๊ด2ตัวและปื๊ด3ตัวเท่านี้ละกันนะคะก็คือจะออกมาเป็นเหมือนกับพื้นหญ้านะแล้วก็ออกแนวเป็นเหมือน story เลยค่ะทุกคนมีดอกไม้มีเจ้าหมูกำลังนอนหลับมีตัวนี้นะคะไอตัวเนี้ยคือมิซูอะไรมิซูทาม่าอะไรสักอย่างเนาะแล้วก็จะเป็นตัวกระต่ายนะคะเป็น story เล่าเรื่องไปโอ้ยน่ารักมากๆเลยนะคะอันนี้จะเป็นตัวนี้นะต่อไปค่ะ สีเหลืองกันบ้างอ่ะตัวนี้เป็นหมีเกาะดอกไม้อยู่ลากตรงไหนดี ขยับมาทางนี้ละกันนะคะ ตัวแรกอุ้ยน่ารักอุ้ยตัวนี้น่ารักจริงเป็นโบนะคะเป็นโบ แล้วก็เป็นตัวหมาหรือแกะไม่รู้เกาะอยู่นะคะตัวที่สอง หมีแพนด้าเกาะดอกไม้นะจ๊ะแล้วตัวที่สาม เป็นดอกไม้สีฟ้าธรรมดา <laughs> แต่ก็น่ารักดีนะตัวนี้ ต่อไปค่ะมาเป็นตัวนี้กันบ้างออกแนวเหมือนเป็นแบบสำหรับทำเป็น decoration นะคะเป็นสีน้ำเงินนะ เรามาลองลากกันเลยดีกว่าค่ะ นี่อันแรกโอ้ยอันนี้เหมาะกับการแต่งหัวข้อมากเลยอะเป็นเจ้าหมีนะคะหมีแพนด้าเกาะเหมือนกับพวงดอกไม้ อันนี้คือมันขาดหรือเปล่าเบลล่าขาดหรือเปล่าคะ อ๋อไม่ขาดเนี่ยมันก็จะเป็นแบบ ของตกแต่งนะคะมีอันนี้เป็นหมีอันนี้เป็นถุงเท้า อันนี้เป็นเจ้านกนะคะคือมันลากออกมามันก็จะเป็นแบบเนี่ยเป็นจะงอยเขาเรียกว่าอะไรเป็นห้อยลงมาแบบนี้นะคะเบลก็ใช้ศัพท์ซะแบบโบราณโบราณ <laughs> ต่อไปนะคะบ่งบอกอายุเลย <laughs> ต่อไปนะคะเป็นตัวนี้กันบ้างมาดูกัน หมีน้อยมุ้งมิงนะ กำลังแบบเคาะประตูอยู่หรือเปล่า เรามาดูกันนะคะน่าจะเป็นประตูทั้งหมดหรือเปล่าชารึบตัวแรกเป็นเจ้าแมวเจ้าแมวโผล่มาจากประตูแล้วก็โบกมือบายบายด้วยนะตัวที่สองนะคะ เป็น คนออกมาจากประตูแล้วก็ถือลูกโป่งและตัวที่สามเป็นอะไรเอ่ยว่าตัวนี้เบลล่าขาดเป็นกระต่ายนะคะโผล่ออกมาแล้วก็โบกมือบายบายอาเบสแก้ตัว ตัวที่สี่เป็นไอตัวเนี้ยชื่ออะไรนะ Mizutama ใช่ไหมคะออกโผล่มือออกมาแล้วก็บายบาย น่ารักมากๆเลยนะแล้วก็ตัวสุดท้ายนะคะเป็นตัวนี้ เป็นรูปหัวคนนะคะ อันแรกออกมาเป็นโอ้เป็นคนแบบหัวสีเหลืองเชียวเป็นหน้าด้วยนะ อันที่สองเป็นหน้าแล้วก็หัวแบบสีชมพูขีดๆนะคะอันที่สามเป็นผมเปียโอ้ยน่ารักโอ้ยตัวนี้เนี่ยเหมาะกับการพกใส่กล่องดินสอเอาไว้สำหรับจด letter นะคะตัวที่เบสชอบเป็นพิเศษจะเบสชอบตัวนี้ ที่เป็นตัวประตูนะเอ้ยเดี๋ยวประตูก็ต้องน่าจะพกใส่กล่องดินสอไว้แล้วก็ตัวนี้ก็ชอบนะคะแล้วก็อีกที่ชอบอีกตัวหนึ่งคือตัวนี้รู้สึกได้ว่าแบบน่ารักอะเนาะลายชัดมากๆเลยตัวอื่นๆก็ไม่ใช่ไม่ชอบนะเบสว่าทุกลายเนี่ยน่ารักแตกต่างกันออกไปหมดเลยนะคะเป็นอีกหนึ่งคอลเลกชันหนึ่งของ Decorush ที่น่าสะสมมากๆเลยนะคะตอนนี้อยู่ในมือเบสทั้งสิ้น10ลายแต่ว่ายังไงเนี่ย ถ้าเบสไปตามหาซื้อได้เพิ่มนะคะอีก4ลายที่เหลือเบสจะนำมารีวิวอีกครั้งหนึ่งนะก็ลองดูกันนะคะถ้าหากว่าใครไม่ชอบไอตัวที่เป็นตัวนี้ดูแพงไปอะไรอย่างเงี้ย จะซื้อเป็นไวน์ธรรมดาก็ได้นะคะอย่างนี้ไวน์ธรรมดาที่เป็นเจ้าแมวอันนี้เป็นลายลิขสิทธิ์เบสก็เคยรีวิวไปแล้วนะคะสำหรับพวกนี้นะ เดี๋ยวเบสลองลากลายธรรมดาให้ดูเป็นลายแมวอย่างเงี้ย เนี่ยก็น่ารักไม่แพ้กันนะเห็นปะ น่ารักนะคะน่ารักน่ารักมากๆอ่ะเดี๋ยวเบสลากให้ดูอีกสักอันหนึ่งนะคะขออนุญาตดูลายที่ไม่ใช่ลายลิขสิทธิ์หน่อยนะมีไหมเอ่ย ทำไมหยิบจับได้แต่ลายลิขสิทธิ์ล่ะฮัลโหลอ่ะนี่อันนี้นะคะไม่ใช่ลายลิขสิทธิ์ นี่อย่างตัวนี้ก็น่ารักเอาเบลล่าขาดอีกนะคะ เนี่ย คือมันก็น่ารักไม่แพ้กันนะคะสำหรับตัว Decorush อุ้ยน่ารักน่าสะสมทุกอันเลยนะสำหรับคลิปนี้ค่ะ ใครสนใจตัวนี้นะคะ ไปดูได้ 120 บาทตาม B Trend อันนี้เบสซื้อมาจาก B Trend ทั้งหมดเลยนะคะ B Trend The Mall นี่แหละ เป็นแผนกเครื่องเขียนของเขาค่ะ ในราคาชิ้นละ 120 บาทนะ ไปซื้อมาแล้วใครซื้อมาแล้วอย่าลืมคอมเมนต์บอกเบสด้วยนะคะ ว่าซื้อลายไหนมาแล้วบ้างแล้วเป็นยังไงกับการใช้งานในตัวนี้ด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้เบสจะต้องขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะดูว่าเบสจะมารีวิวอะไรไปละค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย